สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผม Malmberg จะมาสอนการปา smoke ไปในด่าน cache นะครับ จะโยนตั้งแต่ T-base นะครับ ประมาณแถวนี้นะครับ จะโยนเข้าไปในจุด A จะตกมาประมาณแถวนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่รอดักอยู่แถว plant site จะมองไม่เห็นนะครับ เวลาเราเข้ามา มันจะตกปิดบังประมาณตรงนั้นนะครับ เรามาดู อย่างแรกเข้ามาตรงขอบบ้านนะครับ เล็งให้เสาตรงนู้นโผล่มาแค่นิดเดียวนะครับ อ่า ประมาณเท่านี้นะครับ มองไปที่ท่อนะครับ จะมีเส้นสีน้ำตาล แล้วก็โยนตรงขอบด้านซ้ายนะครับ Jump throw bind นะครับ เดี๋ยวจะมีการอธิบายว่า Jump throw bind มันคืออะไร จะตกมาตรงนี้นะครับ เอามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำคัญมากนะครับที่ใช้ Jump throw bind นะครับ เพราะมันจะทำให้ไม่เปลี่ยนทุกครั้งที่กระโดดก็คือกระโดดโยนเหมือนเดิมนะครับ เพราะถ้าเกิดเราทำเองเราอาจจะเคลื่อนไปประมาณเสี้ยวมิลมันจะทำให้เปลี่ยนทิศทางหมดเลยนะครับ แต่ถ้า Jump throw bind มันจะเท่าเดิมตลอดทุกครั้งนะครับ ถ้าดูไปตอนนี้เมื่อกี้จะเหลืออยู่แค่ขอบด้านซ้ายนะครับ ที่จะทำให้เขามองเห็นเราได้ถ้าเกิดเราจะเข้ามา ซึ่งถ้าเกิดอยากจะ smoke ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อปิดตรงนี้ไม่ให้คนที่อยู่ตรงคาหรือรถเนี่ยมองไม่เห็นเรานะครับ เข้าไปตรงรถบรรทุกเนี่ยครับ เข้าไปตรงขอบเนี่ยมันจะเข้าแล้วขยับต่อไปได้นะครับ ตันนะครับ ไม่ใช่อิชิตันนะครับ แล้วก็เล็งตรงนี้นะครับ Jump throw bind เหมือนเดิมนะครับ เส้นสีน้ำตาลนี่ครับ มันจะไม่ปิดมิดเลยนะครับ แต่เหลือด้านซ้ายหน่อยหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ มันจะบีบบังคับให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ถ้าอยากจะพีคมามองเห็นเรา เราก็จะเห็นเขาก่อนนะครับ มันจะตกประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแต่คนที่อยู่ตรง A site กับ car ที่จะถูกปิด เนื่องจากเราเป็นคนทำเอง เราก็จะรู้ว่าตรงไหนที่ไม่ถูก smoke แล้วเราก็เตรียมตัวยิงนะครับ ซึ่งคือด้านซ้ายตรงนี้ ข้างบน แล้วก็หลังรถทรัคเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าการ smoke ก็โอเคนะครับ เข้ามาก็ยิงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูถ้าเกิดโยนพร้อมกัน ซึ่งถ้าเกิดเรามีเพื่อนโยนด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนโยนตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่นะครับ เออโยนอีกจุดหนึ่งก่อน แต่ว่าเพราะว่าจุดที่ว่าจะ smoke อันยาวมันจะลงเร็วกว่าอันนี้ก็จะตกช้ากว่าหน่อยนึงครับ ให้เพื่อนโยนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาโยน smoke อันยาว จะใช้เป็น fake ก็ได้นะครับ ก็แค่เติม decoy เข้าไป แล้วก็ให้เพื่อนคนหนึ่งวิ่งเข้าไป ก็น่าจะ rotate มานะครับ ตอนนี้ B side ไม่ต้อง jump throw by นะครับ แค่การเล็งแล้วก็ปล่อยธรรมดานะครับสำหรับ B side นะครับ เราจะโยนเข้าทั้งหน้าต่างนี้ แล้วมันจะปิด smoke ตรง site นะครับ เพื่อคนที่ยืนรอดักอยู่ตรงนี้ จะมองไม่เห็นเลยนะครับ เอามาดูกันว่าโยนยังไง เข้าในมุมนี้เลยนะครับ เล็งจะมีประมาณสามเส้นนี้นะครับ เล็งขึ้นไปอีก เล็งขึ้นไปอีกจนมันเกือบตรงเมฆเนี่ย เมฆดำๆเนี่ย เกือบจะขาวนะครับ เกือบเมฆหมด แล้วก็ปล่อยธรรมดานะครับ จะตกตรงนี้นะครับ ตกพอดีเลย จะเหลือแค่ช่องนิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าช่องเล็กเนี้ย มันก็จะไม่ช่วยเขามาก ถ้าเราคิดว่าเขาจะ peek มาเราก็สเปรย์ได้ ไม่งั้นเขาก็จะต้องขยับไปตรง gap นู้นนะครับ เป็นจุดนี้นะเราจะทำให้เราวิ่งเข้ามา จะ fake หรือว่าจะวิ่งเข้ามาแอบอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เราดักเพื่อน ดักพวกสิ พวกโน้นอ่ะ แล้วถ้าเกิดมีคนยืนตรงนี้ เราก็จะ smoke ปิดตรงนั้นโดยไม่ใช่ปัญหานะครับ เข้ามาในมุมนี้แทนนะครับ เล็งขึ้นไป เล็งขึ้นไปตรงนี้ มันจะตกประมาณตรงนั้นนะครับ เล็งขึ้นไปตรงเส้นนี้ แล้วก็ลงตรงประมาณนี้นะครับ อ่า ปล่อยไปธรรมดานะครับ ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องอะไร มันจะตกตรงนี้ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ซึ่งทำให้คนที่ยืนตรงนี้มองอะไรไม่เห็นมิดเลยนะครับ เขาจะได้แต่สเปรย์ออกแบบมั่วๆนะครับ ไม่มีทางที่เขาจะมองเห็นเราเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็เข้ามา มีแค่ห่วงแค่สองจุดเนี่ยข้างบนกับข้างล่างนั้นนะครับ จะทำให้เราเป็นเฟกวิ่งเข้ามา แล้วก็ดันเพื่อนเข้า ventilation เพื่อที่จะบุกไป A ก็ได้นะครับ ถ้าใช้คอมโบกับแบบเมื่อกี้ก็ได้ ให้สองคนยืนตรงนู้น แล้วก็ smoke A side พร้อม smoke B side แล้วก็เข้ามา หรือว่า smoke B side ก่อนแล้วเข้าไปนะครับ หวังว่าเป็นการช่วยเพื่อนได้เยอะนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนที่อยากจะทำหรือว่าอะไรก็เม้นเขียนมาได้นะครับ request มาได้ แล้วก็จะพยายามทำให้นะครับ ถ้ามีอะไรติชมก็เขียนมาได้เลย ผมเปิดหัวใจที่จะรับฟังคนอย่างคุณ อ่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอันนี้ก็แสดงว่าคุณดูยันจบนะครับ ต้องขอบพระคุณ เป็นอันอย่างยิ่งนะครับ อ่า ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe กดตะไคร้อะไรก็ได้ นะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับผม Malmberg แห่ง saucenaamzeed ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมด้วยดูด้วยนะว่า Jump Throw Bind คืออะไรนะครับ